สวัสดีค่ะ มาดู lobster กันเร็วๆเลย นี่ เยอะเลย คือเราได้เป็น100ตัวเลยนะ เกือบ200ตัวน่ะ เปิดฤดูกาลปีนี้คือทำไว้ได้ดีมาก คือพวกเราตกใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้ไม่คิดว่าจะจับได้เยอะขนาดนี้ เนื่องจากน้ำมันร้อนมาก คิดว่าโอ้ยปีนี้คงแบบไม่ได้แล้วล่ะ แต่ได้มาเยอะเลย คราวนี้ นุกกี้ไม่สามารถเก็บได้หมดหรอก เพราะว่าตู้เย็นมันเล็กเนาะ ก็ แบ่งกันไปแจกๆกันไปมีเพื่อนมาประมาณ ที่อยู่บ้านนี้นะ รวมนุกกี้แล้วก็11คน ก็ เขามาจากต่างรัฐเขาบินมาเขาก็ไม่ได้เอากลับไป ก็แจกจ่ายเลยค่ะ แจกจ่ายไปค่อนข้างเยอะ นี่ก็เก็บเอาไว้แค่ประมาณ 20-30 ตัว เพราะว่าเดี๋ยวยังต้องออกไปจับอีกนะคะ นี่ แล้วก็หลังจากที่เราจับมาได้แล้วว่า นุกกี้จะเก็บไว้แบบทั้งหมดนี้เลยอะทั้งตัวแบบนี้เลยอะประมาณ6ตัวเนาะไว้ให้เพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมาก็จะฟรีซไว้6ตัว แล้วที่เหลือก็จะเอาหัวทิ้ง แล้วก็จะเก็บแต่หาง เดี๋ยวมาดูวิธีกันดีกว่า เอาตัวที่ ตั้งใจจะเก็บหางก่อนเนาะ ก็แบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็ปกติอะฝรั่งเขาไม่กินกัน เขาก็บิดทิ้งบิดทิ้งเลย นกกี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ นี่เลย อย่างนี้นะคะ ก็เขาว่าจะมี ไส้เหมือนไส้ขี้อยู่อะ ข้างในนะ เดี๋ยวจะมาสอน จริงๆก็สอนทำทุกปีแหละ นี่นะคะ ปึ๊บ เนี่ยได้มาแบบนี้แล้วนะ ไอ้ตรงแอนเทนาของเขาอะ่ะ ก็มาหักเอาที่มันบางๆหน่อย เราต้องเอาเล็กๆลง เอาฝั่งนี้เพื่อจะเกี่ยวขึ้นนะ เข้าไปในก้นเขาเลยนะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะเกี่ยวออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ก็ได้แบบนี้ นี่นะ โอเค เอาใส่ไปนี่ คือ เอาเนื้อมันลงแบบนี้นะคะ เนี่ยให้เห็น ให้ไอ้นี่มันปิดอะให้เปลือกมันขึ้นข้างบนแบบนี้นะ แล้วก็ ใส่น้ำไปให้ท่วมแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ฟรีซไว้เลย เดี๋ยวเมื่อกี้ทำให้ดูอีกรอบนึงเนาะ ถ้าคนฝรั่งเขาไม่ซีเรียสเขาบิดเลยนะ แต่ว่า นุกกี้ใช้คว้านแบบนี้ก่อน เพราะว่ามันมีเนื้อส่วนหัวด้วยนี่ ก็ไม่อยากตัดทิ้งอ่ะ ก็อยากเก็บให้ได้มากที่สุดนี่นะคะ แล้วก็ ใช้อันเก่านี่เนาะ อีกรอบหนึ่งนี่นะ ออกมาเลย นี่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิม ส่วนที่จะเก็บแบบทั้งตัวนี่นะคะเมื่อกี้จะเอาอันนี้ออกเลย นี่ เมื่อกี้เอาอันนี้ออกทิ้งเลย ตอนนี้ก็ 6 ตัวครบที่ตั้งใจไว้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่น้ำไปให้ท่วมเลยนะคะ แบบนี้ เมื่อกี้ก็พยายามจัดเรียงแล้วเนาะ ใส่น้ำไปให้ท่วมเลย หาวิธีวางให้แบบ ยังไงดีเนาะนี่ใส่ไปเลยให้ท่วม คือท่วมนี่คือท่วมบนเปลือกเขาเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ก็มาเก็บหางใส่แก้วให้ครบทุกหางนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ให้ครบทุกแก้ว แล้วก็ไปเข้า freezer เลยค่ะเพื่อนๆ
นี่นะคะ อันนี้น้ำไม่ท่วมนะ เดี๋ยวต้องมาเอาน้ำให้ท่วม นี่นะคะ